ขอให้ทุกท่าน จงมารับผลบุญ และอานิสงส์ ที่ข้าพเจ้า มีความตั้งใจ อุทิศให้แก่ท่าน เมตตาคุณัง อะระหังเมตตา เมตตาคุณัง อะระหังเมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มาจองเวรจองกรรม อย่าได้มาจองล้างจองผลาญ อย่าได้มาทำร้ายทำลาย ซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอแผ่เมตตา ไปโดยรอบ สุดขอบจักรวาล เบื้องบน ถึงพรหมโลก เบื้องล่าง ถึงมหาเวทีนรก ขอแผ่กุศลส่วนนี้ ไปในทิศทั้งแปด ให้แก่บิดามารดา อุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์ ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ในภพชาติต่างๆที่ผ่านมาแล้วก็ดี ชาติปัจจุบันนี้ก็ดี และอันทชา ชลาพุชา สังเสทชา โอปาติกา เปรตอสุรกาย สัมภเวสี พระภูมิเจ้าที่ ตั้งใจแล้วนึกถึง เจ้าที่บ้านเลขที่ของเราใครอยู่ห้องอยู่หอนึกถึงเลขที่นะลูกเขาจะได้รับอานิสงส์นี้ร่วมกับเรา
นั่งใกล้ศาลา ท่านรถบอกรถหมายเลขนะครับ3กไก่พ
เทวาอารักษ์ทั้งหลาย ที่รักษาภูมิสถานแห่งนี้ จงได้มี ส่วนบุญ ส่วนกุศล ร่วมกับข้าพเจ้า ทั่วทุกตัวทุกตน อันหนึ่งกุศลใด ที่ข้าพเจ้า ได้สร้างสมไว้ ในอดีตชาติก็ดี ชาติที่ผ่านมาก็ดี ชาติปัจจุบันนี้ก็ดี ขอกุศลนั้น จงมาเป็นพระปัจจัย เกื้อหนุนให้ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า บิดามารดาของข้าพเจ้า สามีภรรยาของข้าพเจ้า บุตรบริวารของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความเจริญ จงประสบพบเจอ แต่สิ่งที่ดี กัลยาณมิตรที่ดี ข้าพเจ้า จะทำธุรกิจ สิ่งใด ขอให้เจริญ ก้าวหน้า รุ่งเรือง ด้วยผลบุญ และอานิสงส์ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำขึ้น นะโมตัสสะ ตัสสะนะโม ตัสสะ นะโมตัส ตัดทุกข์ตัดโศกตัดโรคตัดภัย ตัดเคราะห์ เคราะห์หามยามซวย เคราะห์หามยามร้าย เคราะห์หามยามไม่ดี ไฟสีที่แมงวัน สวงร้อน ดวงตก ดวงอับดวงอาภัพดวงไม่ดีทั้งหลาย ตัดไป หายไป ตัดเวรตัดกรรม ตัดเวรตัดกรรม ตัดทุกข์ตัดโศกนะโมตัสสะ แบมือได้ แบมือแล้วพนมมือไว้ พนมมือไว้ลูก ตัดทุกข์ตัดโศกตัดโรคตัดภัยตัดเคราะห์ตัดเสนียดจัญไรบรรดาโชคดีชัยยะมงคลทั้งหลายให้ก่อเกิดแด่ญาติโยมและเราศิษยาสาธุศิษย์ที่เข้าร่วมประกอบกิจพิธีการขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญจงมีแต่ความร่ำรว จงมีความมั่งคั่ง จะกระทำการสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเทอญ